สวัสดี สวัสดีครับ <coughs> มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ อู้วันนี้ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะฮะ ไลฟ์ตอนเที่ยงจะมีคนเข้ามาฟังไหมเอ่ย <coughs> สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ มามาเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องผ่านกฎสร้างรายได้ก่อน สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ตับหัวข้อเลยเนาะ ผมผ่านกฎสร้างรายได้แล้วนะครับ กฎแรกนะครับ สำหรับ ห้าร้อย ซับ แล้วก็ลงคลิป สาม คลิป แล้วก็มีชั่วโมงครบ สามพัน ชั่วโมงนะครับ ผมผ่านกฎเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ หลังจากที่ระบบมันเป็นแบบ Error Error เมื่อวาน ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบได้แจ้งมาเรียบร้อยว่าผมทำการผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ กฎของครั้งแรกในการสร้าง YouTube นะฮะ <coughs> ก็จะมีการแจ้งเตือนสำหรับทางระบบแล้วก็คือเดี๋ยวผมจะพูดไว้เลยนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปอีกจะลงมาพูด นี่นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ ที่แจ้งเตือนมาให้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูคลิปแล้วเราซูมไปดูก็จะมีคำว่า Super Thanks นะฮะ ขอบคุณนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆกดสนับสนุนกันหน่อยเด้อ Super Thanks นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคลิป คลิปที่ อ่า มีนะฮะ นี่เลย ดูนะฮะ ดูช่องก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> โอ้ นี่การมีการเป็นสมาชิกแล้วนะฮะ สามารถเข้าเป็นสมาชิกกันได้นะฮะ จะเป็นอีกหนึ่งรายได้ของ YouTube นะฮะ ที่จะให้ผมได้มีรายได้นะฮะ ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนเด้อ
วัดภูพานภูพานคำนะฮะ
นะ playlist เอาเป็นของ FIFA Mobile แล้วกันเนาะ มันจะได้เห็นชัดๆนี่นะฮะ มันจะมีคำว่าขอบคุณ เนี่ย ขอบคุณตรงนี้นะฮะ เนี่ย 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 ขอบคุณ Super Thanks นะฮะ มี Super Thanks คำว่าขอบคุณ เพื่อนๆก็สามารถ support ผมได้นะครับ ก็สามารถ support ตามตรงนี้ได้เลยนะ ข้างๆนะครับ อย่างน้อยๆผมก็จะได้มีค่าน้ำค่าไฟเนาะในการมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอะครับ เนาะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ สิ่งเริ่มต้นดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้ผมได้ผ่านกฎ YouTube ก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทั้ง ทั้งหมด สองพัน สองพัน เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวขอดูเช็คยอดอีกทีนึงนะฮะ เพื่อนทั้งหมดใน สองพันหนึ่งร้อย เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยว วันนี้เป็นระบบของไอ้ อันนี้มันจะ error error หน่อย เพื่อนทั้งหมดตอนนี้มี เดี๋ยวนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าๆนี่แหละ โอ้โห มากว่าจะมันจะขึ้น ประมาณต้องขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ สองพัน กว่าๆนะครับ ที่กดเข้าช่วยกันมาดูนะครับ ทำให้ยอดผู้ติดตามผมเพิ่มขึ้น แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มีชั่วโมงการเข้ามาดูเพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นแหล่งรายได้ของยูทูบเบอร์นะครับ ในการเข้ามาทำ ก็ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ช่วยกัน support ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำคลิปต่อไป ก็สามารถ donate donate เอาเป็นผมไม่มี donate ข้างนอกนะฮะ มีแต่ผ่านระบบนี่แหละครับ มีผ่านระบบนี้เลย ก็สามารถ donate ผ่านระบบได้เลยนะฮะ จะได้มี YouTube รองรับด้วยนะครับ ก็เอาเป็นของตามระบบ ทำให้ YouTube ได้ด้วย แล้วผมก็ได้ด้วยนะครับ <coughs> ก็มีช่องทางเดียวที่จะ donate ก็ส่งสติกเกอร์ให้ก็ได้ครับ ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้านะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อไป อย่างน้อยก็เป็นก้าวแรกนะครับ โอ้ ผมทำมาเท่าไหร่อ่ะ เริ่มตั้งแต่ปีสองปี ช่วง ช่วงโควิดครับ ทำมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ท้อบ้าง เลิกทำไปสักพักหนึ่งมั่ง กลับมาทำบ้างอย่างเงี้ยนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็หายไปประมาณสักเกือบ เอ่อ เท่าไหร่อะ ครึ่งเดือนเนาะ เราไปปั่นจักรยานบ้าง ออกกำลังกายบ้าง มีมาวันหนึ่งเมื่อวันสองวันที่แล้วมีอีเมลแจ้งเตือนมาว่าคุณผ่านกฎ YouTube แล้ว อ้าว แจ๋วเลย แต่เป็น แต่ยังไม่ได้ผ่านพวกกฎโฆษณานะครับ เป็นแค่ เดี๋ยวนี้ YouTube เขาปรับกฎใหม่ คือให้มียอดผู้ติดตามเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย Subscribe มีการลงคลิปในภายใน เก้าสิบ วัน คือ สาม คลิป และมียอดชั่วโมงการรับชม สามพัน ชั่วโมงนะครับ หรือ ยอด Shorts นะครับ แต่จำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ก็เยอะเหมือนกัน ยอด Shorts จำนวนหนึ่งนะครับ อย่างเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งผมผ่านของยอด Subscribe นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ยอด ยอดชั่วโมง สามพัน ชั่วโมงนะฮะ ผ่านมาแล้ว ก็ยินดีมาก นี่คืออัดคลิปไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ส่วนในการทำช่องก็ยังเหมือนเดิมฮะ ทำ เอฟ ซี Mobile เหมือนเดิมแหละครับ ไม่ทิ้งไปไหน แต่ก็ยังทำ เอ่อ ในเรื่องของ การไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยครับ ปั่นจักรยาน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปดูด้วยนะครับ ช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะ ก็เป็นช่องทางให้ยูทูบเบอร์อย่างผมนี่ไปได้ต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่มาอัดคลิป ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ก็ได้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ live stream ก็จะมีการ live stream เพิ่มมากขึ้นนะฮะ ก็จะมีกำลังใจไลฟ์แล้วแหละ เพราะว่ามีปุ่มสติกเกอร์กดมาอย่างนี้ ถ้าเกิดมีเพื่อนกดสติกเกอร์เข้ามาก็มีกำลังใจในการทำแล้วล่ะ <laughs> ต่อไปอาจจะชวนเพื่อนๆเขามาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ donate ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นช่องทางรายได้ของยูทูบเบอร์เนาะ มันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ ที่ทำได้ในส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนฝากหน่อยนะครับ งานถ่ายภาพผมก็ยังถ่ายภาพอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานรับปริญญานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะบวชจะแต่งงานรับปริญญาก็เรียกผมไปใช้บริการได้นะครับ ถ้าอยากเจอผมก็จ้างผมไปถ่ายภาพนะได้ <laughs> ก็ค่อยมาดีลกันในเพจ Art Photography ช่างภาพขอนแก่นเอาใน Facebook พิมพ์มาได้เลยนะฮะ ก็จะมีรายละเอียดพัน อ่า เขาเรียกอะไรอะ รายละเอียด รูปภาพต่างๆ ประสบการณ์ที่เคยถ่าย แนวทางการถ่ายรวมถึง เอ่อ เรทราคาต่างๆอยู่ในนั้นหมดครับ ค่อยมาคุยกันได้ ก็ อืม ถามว่า YouTube ดีไหมในการปรับ ปรับลงมาก็ดีนะครับ สำหรับ เอ่อ ผู้เริ่มต้นจะได้มีกำลังใจนะครับ อย่างน้อย การจะทำให้ได้ สองพัน ซับนี่มันยากนะครับ ยากมากนะครับ พัน ซับขึ้นไป ให้ผ่านกฎช่วงแรกกี่พันนะ หนึ่งพัน ซับถือว่ายากนะครับ ลดลงมาเหลือ ห้าร้อย ก็ ก็สามารถช่วยให้เปิดสร้างรายได้กับ YouTube ในหน้าใหม่ๆ ได้ ได้เพิ่มอย่างผมนะครับ ส่วนยอดชั่วโมง ก็เราก็ไปเลือกเอานะครับ เราถนัด Shorts หรือถนัด YouTube เป็นชั่วโมง ถ้าเราถนัด YouTube เป็นชั่วโมงนะครับ ก็ทำไปเลยอย่างผมทำคลิปยาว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 ไปเลยนะครับ ก็เลือกแล้วแต่วันหนึ่งลงคลิป วันละคลิป วันละสองคลิป หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ ก็ลงไป ส่วน ส่วน เอ่อ Shorts นั้นก็จะเป็นคอนเทนต์สั้นๆ คอนเทนต์ real ๆอะครับ แบบไม่เกิน หนึ่ง นาทีหรือ หนึ่ง นาทีครึ่งนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ <coughs> ขอทานน้ำก่อน ก็สามารถดูพึ่งไหนอะ ลืมแล้ว สำหรับ YouTube เอาเริ่มต้นใหม่สำหรับ YouTube หน้าใหม่แล้วกันที่จะเข้ามาเริ่มต้นนะครับ ก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นนะฮะ ก็ลองส่งสติกเกอร์มาได้นะครับ <laughs> เป็นไงก็ลองส่งสติกเกอร์กันได้เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับ support สำหรับยูทูบเบอร์ที่จะทำช่องนี้ <coughs> ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรอะไรในการทำช่องติดขัดตรงไหนก็มาแนะนำกันได้นะฮะ ก็ขอให้เข้ามาคอมเมนต์โดยสุภาพนะครับผม <sighs> ดีใจ ทำมาตั้งหลายปีกว่าจะได้ผ่านนะฮะ แต่ตอนนี้ระบบเข้าไปดูหน้าแดชบอร์ดยังเป็นแบบช้าๆ error error น่าจะมีการปรับเปลี่ยน กฎใหม่เพิ่งจะเข้าไทยก็น่าจะ ช่วงวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเพิ่งเข้ามา เอ่อ ผมมียอด sub อยู่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ทำให้ผมได้เปิดสร้างรายได้ระดับขั้นต้นขั้นเริ่มต้นขั้นแรกนะครับ ผมขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ ที่มากด sub ผมมีความสุขความเจริญมีอายุวรรณสุขภระคิดจะสิ่งใดปรารถนาสมบัติ ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยกันนะครับ สาธุเอออ๋อเทพเป็นพระเลยไปเนี่ย <laughs> เอาฮะ <coughs> ก็ส่วนไลฟ์สไตล์เพิ่งไปปั่นจักรยานมา โอ้ เมื่อยมาก <laughs> ตอนแรกปั่น สิบ โลก่อน พอปั่น สิบ โลก็เพิ่มระยะเป็น สามสิบ โล แต่ฝึกซ้อมทุกวันนะ ฝึกซ้อมปั่นปั่นปั่นรอบๆทุกวัน โอ้ ปวดไปไปขาไปไม่เท่าหรอกขากลับนี่ปวดแข้งปวดขาอย่างมาก ก็ประมาณนี้แหละฮะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ถามได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น <coughs> นิมิตหมายอันดีนะสำหรับ YouTube ที่ทำให้ อ่า YouTube หลายๆคนที่เริ่มทำ เอ่อ ได้มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ก็ผมไม่เอาใครเป็นเกณฑ์หรอกครับ เอาผมเป็นเกณฑ์นี่แหละ ผมก็ทำมาตั้งนานแล้ว ก็เพิ่งจะมาผ่าน ตอนนี้ระบบเป็น Error Error เข้าไปดูหน้าแดชบอร์ดได้ ไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ขึ้นแล้ว แต่มันก็มีขึ้นนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันยังยังแบบอะไรบางอย่างก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ แต่สำหรับ Super Sticker อะไรต่างๆ สามารถสนับสนุนได้เลยครับ เดี๋ยวก็จะมี live stream เกมปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักวันสองวันก่อนนะครับว่าจะทำอยู่ วันนี้อาจจะมีคลิปสักคลิปหนึ่งอาจจะลองเปลี่ยนแปลงว่าเออเป็นยังไงบ้างคลิปลงเกมไม่ได้ลงนาน เมื่อวานลงแรงไปสองเกมก็พอได้หายคิดถึงอะเนาะ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ไม่ได้เห็นผมเอ่อ เล่น เอฟ ซี Mobile นาน เอาสำหรับวันนี้ก็มาพูด เล่าสู่กันฟังแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ ยังไงก็วันนี้สวัสดีครับไปเจอกันในคลิปนะครับในคลิป เอฟ ซี Mobile สวัสดีครับ